โอ้มื้อนี้ใกล้สิหมดแล้วก็ขายดีคือเก่า
ค่ะพ่อได้ขายค่ะ
พ่อได้ขายคือขายดีได้นี่
จ้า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 พอได้ขายค่ะ
แสดงว่าหมดปีใหม่ ปีใหม่แห่งที่ดีเนาะ
จ้ามันดีเลยจ้า
ปีใหม่แห่งที่ดีได้นี่มื้อนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดครับมื้อนี้ ยี่สิบเจ็ดธันวา
สามร้อยห้า
ใกล้ปีใหม่แล้วใกล้ปีใหม่แล้วอ๋อของหวานนะครับมีหมดอยู่นี่
ไม่แล้วจ้า
สิบบาทเท่านั้นมีหมดทุกแนว เตาส่วน นี่ เตาส่วนเตาส่วน เตาส่วนปลาทู
ตลาดแสงสังทองเด้อจ้าสายหยุดก็มีนะคะ
เอา โฆษณาเลยครับ
ตลาดแสงสังทองค่ะ
อำเภอกุฉินารายณ์
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะกุฉินารายณ์บัวขาวกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์ บัวขาวกับกุฉินารายณ์อันเดียวกันเนาะ
โอ้ยอันเดียวกันนั่นเลยเนาะบัวขาวกับบัวขาว
บางคนมาถามได้มาอำเภอกุชิอำเภอบัวขาวอยู่ไสเพิ่นว่า
เออก็ตั้งอยู่บัวขาวนี่แหละ
คือมีแต่กุฉินารายณ์ เป็นบ้านบัวขาว
บ้านบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์
เป็นอำเภอแล้วเลยเอิ้นว่ากุฉินารายณ์เพราะนั้นอำเภอกุฉินารายณ์กับบัวขาว อันเดียวกัน
อืม
อันเดียวกัน
อันเดียวกันจ้าอันเดียวกัน
อันเดียวกันภาษาพุทธไทยเลยอันเดียวกัน
เออ
อันเดียวกัน <laughs> บัวขาวกุฉินารายณ์อันเดียวกัน
อันเดียวกันบัวขาวกุฉินารายณ์
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
เออ อันนี้ปลาทู
ตอนเช้าอยู่สายหยุดนะคะ
เอาตอนเช้าอยู่สายหยุด อยู่ซอยน้อยๆนะบ่
แม่นค่ะ
หมู่สิบสอง
ค่ะ
อันนี้หมู่หยังนี่หมู่หนึ่ง
สิบสองค่ะ
เอาเดี๋ยวนี้หมู่สิบสองบ่สายหยุดนี่
หมู่หนึ่งต่อขึ้นไปอีก
โอ้อันนี้สิบสองเนาะ
ค่ะ
อืม เอาแสดงว่ามีมีสองตลาดตัวสิบสองท่าน
ตอนเช้ากับตอนเย็น
ตลาดนี่ ตอนเช้ากับตอนเย็นตอน ตอนเช้าอยู่สายหยุด สายหยุดตอนแรงอยู่โฮมแรงไม่ตอนแรงอยู่
อืม แสงสังทอง
แสงสังทอง ลงหน้าลงหลังเหรอ
ดอนเจ้าปู่ด้วย
อืม อยู่ดอนเจ้าปูก็มี
นี่ห้องเล่นค่ะ
<laughs> โฮมแรง อันนี้ปลาทูบ้านสวมสะอาดใหม่ๆสดๆ <laughs> สวมสะอาด เคยซื้อประจำอยู่ครับนี่เด้อ มื้อนี้ยังสิมาเลาะเบิ่งอยู่ครับ อืมยังสิมาเลาะเบิ่งอยู่ เบิ่งซะก่อนนี่ตามป้ายได้ครับสิบบาท สิบบาทก็ได้สิบบาทกันสามตัวแต่ว่าตัวน้อยสิบห้า ยี่สิบนี่ที่มาเฮ้ยว่าจังใดก็ทางคุณ ฮะ อันใหญ่ก็มีอันน้อยก็มีว่าเลยก็ โอ้ โอ้มันใหญ่เลย โอ้สุดสุดมีในก็มีเนาะ เอาน้องเพิ่นกำลัง ไล่แมงวันอยู่นี่นะครับเอาถือถือว่าขายดีอยู่นี่มันพอประตูเราแซ่บๆครับ ผมซื้อประจำเลยเนี่ย ไปซื้ออยู่หม่องเพิ่นผลิตก็เคยไป หม่องผลิตอยู่บ้าน นะครับแซ่บครับมันดีปิ้งมันมัน เอากล้องยังน้อยบ่ล่ะ อืมเอากล้องยังน้อยผู้ขายเด้อ หน้าตาดีๆเลยนี่เด้อเอาขอบคุณหลายๆเด้อ ขายดีเด้อ ยังสิมาอุดหนุนนำ บัวขาวกับกุฉิไลอันเดียวกันเนาะ
อันเดียวกันค่ะ
แน่นอนเนาะ <laughs> คือมาถาม
แม่ บ้านบัวขาวกุชินารายณ์
คือมาถามย้ำมาสิ
ขาวคือว่าบัวขาวคือเป็นกุชินารายณ์ค่ะว่ะ
เออ ผมเห็นหลายคนอยู่เด้คอมเมนต์มา อำเภอบัวขาวอยู่ไสเพิ่นว่าอำเภอบัวขาวอยู่ไส
อำเภอบัวขาว บ้านบัวขาวอำเภอกุชินารายณ์
อืม
บ้านบัวขาวอำเภอกุชินารายณ์
<laughs> อืม เอา นี่แหละเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับ อืมผัก ขายดีคือเก่าเนาะเฮาก็ได้ผัก ตลาดแสงสังข์ทองนะครับ อำเภอกุฉินารายณ์หรือบัวขาวเด้ออันเดียวกันเด้อ กุฉินารายณ์หรือบัวขาวนี่อันเดียวกัน <laughs> เอาแม่แม่ค้าของหวานยืนยันแล้ว อันเดียวกัน อืม ขายดีได้อนี่คุณนะ
อ่า
แผงผักแผงนี้ขายดีครับ คำว่าพ่อได้ขายก็ขายดี เริ่มโอ้ติดป้ายนะเก้าบาทสิบห้าบาทก็มี โอ้ แม่นทั้งสองข้างเลยบ่
แม่นจ้ะ
อืม สองข้างหันไปทางไหนก็แมน แมนหมด
หันไปทางไหนกับแม่
<laughs> หันไปทางไหนก็แมน
จ้า
เริ่มจะสิบบาท เช้าบาท
อีกแล้วพ่อใหญ่
นะ
อืม ปีใหม่
ปีใหม่เด้
ใส่ปีใหม่เนาะ
แมน
อ่า
จะกินสมผักมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดบ่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งอีกห้ามื้อ
เออ
อยากกินสมผักมีซุมื้อห้ามื้อนี่ ให้มาเอาอยู่นี่
มีตลอดปี
ตลอดปี
เพราะว่ามีหามือตลอดปีเลยมาย่ำไหนได้กินย่ำนั่น
โอ้ ผักนี่ปลูกได้ตลอดปีเนาะผักกาดเขียวปี
เออตลอดปีบ่อื้อเขามาเป็นรถสิบล้อ
บ่อึดบ่อึดมาเป็นรถสิบล้อ
อืมเอามาส่งให้
อืม
ย่ำแพงก็ได้กินย่ำบ่มีก็ได้
ยังแพงก็ได้กิน ยังไม่ได้เอาน้ำคุณยายสักอันอยู่
จ้าเดี๋ยวจะมาเลือกเอา
ยังจะมาเอาเด้อ อันนี้เขาผักน้องเฮาเนาะ
จ้า
โอ้ผัก
ปลูกเอา
ผักปลูกเอาผักบุ้ง
มาแต่สวนจ้า
ผักสวนผัก
ผักบุ้งผักสวน
ปลอดสาร
ปลอดสารปลูกเอาเอง
แม่นจ้ะ
ปลูกเอาเอง
กำละสิบบาท
สิบบาท ผักบุ้งนะเนาะ
จ้า
โอ้อยากได้อยากได้
บุ้งผักกำฉ่าย
อยากได้อยู่ผักผักบุ้งนะ ผักบุ้งนะปลูกเองเนาะ
จ้า
เอา ยังสิมาเบิ่งนำนะครับเด้อผักบุ้ง อืมเอาเอา ส้มผัก แม่นหยังคุณยายบักแตงบ่นั่น
อันบักบัวเบี้ยมค่ะฝานเรียบร้อย
โอ้บักบวบเหลี่ยม จักบาทแล้วนั่น
อยู่นี่สามหน่วย
อืม
หน่วยละสิบบาทสามสิบบาท
บักบวบบักบวบเหลี่ยม
บวบเลี่ยมเฮานี่ไปพัดไปแกงได้
ไปพัดไปแกงปอกให้ย่างดี
ออกให้ย่างดี
อืม
ย่างสวยหรูเลย
ย่างสวยหรูเลย
ค่ะ
ขายแต่ส้มผักกับบักบวบนี่ละ
ค่ะ
ซุมื้อ
ทุกมือ
แต่ว่าส้มผักสิมีประจำ
นี่ประจำ
จะกินหมดปีได้กินหมดปี
แงน
มาเลย
เบิดปีตลอดเลย
บ่มีพลาดมาหาคุณ
ตลอดปี
มาหาคุณแม่นี่แหละ
อ่า
บ่พลาดเลย
เราผ่าน
ส้มผักแซ่บ
ผักใหญ่หน่อยบัวขาวนี่บ่
ยายหน่อยบัวขาวตลาดเช้าก็ขาย
สามตลาดตลาดสายยุทธก็ขาย
สายยุทธก็ขาย
เทศบาลก็ขาย
ผมขาประจำได้ผม
เทศบาลเมืองบัวขาวก็มีเฮ็ดเยอะไปตั้งตีหนึ่งตีสอง
ผม ผมขาประจำส้มผักยังสิมาเลาะเบิ่งน้ำเด้อ
จ้า
คุณยายคือสิบ่หมดดอกนี่
บ่หมดดอกค่ะ
อืมอันใดหมดผมก็จองไว้อยู่
แม่น
<laughs> บ่หมดของเฮาบ่
จ้ะ
โอ้อันนี้เป็นเนื้อหมูบ่ครับบ่
เนื้อหมูแดดเดียวจ้ะ
โอ้หมูแดดเดียวจานเท่าไหร่ล่ะครับ
จานละร้อยจ้ะ
จานละร้อยหมูแดดเดียวหมูแดดเดียวจานละร้อยเนาะปลานี่ครับ
ปลาแดดเดียวมัดละห้าสิบบาท
มาละห้าสิบโอ้อยากได้อยู่อยากได้อยู่
จ้ะ
ยังสิมาเอาน้ำเด้อ
จ้ะ
อยากได้อยู่นี่เด้อผมทายข้าวเดียวเด้อ
จ้ะจ้ะ
ห้าสิบบาทปลาส้มปลาใกล้จะหมดแล้วขนมเฮา
ของอันไอ้นกคนเราเอาไปส่งอยู่บ่ยาน่ะ
หนึ่งสองสามสี่สี่ถาดเหลือถาดเดียวขายดี
ไว้ห้องจะกล้องบ่จังว่า
บอกครับสี่สี่ถาดเหลือถาดเดียว
สิบบาทจ้า แม่น
ขายดีขายดีตลอด
เหลือถาดเดียว มีถาดเหลือถาดเดียว มันยังเหลือถาดอยู่เลยจ้ะนั่งเหลือถาดบ่เฮียเด้อค่ะ
ย่างคือถาดคือแบบที่หาถาดอยู่ว่าบ่
ยังครบเบิดเลยบ่เฮียเลยเฮียแต่ขนม
โอ้บ่เฮีย ยังยังแต่ขนม
ยังแต่
ขนมก็ยังถาดก็ยัง
ขนมยังหน่อยหนึ่ง
ขนมก็ยังอยู่
อืม
ถาดยังครบ
ถาดยังครบ
จ้ะ
ขนมก็ยังร้อย
ขายดีเป็นให้
ขายดี
หนึ่งพอดีพอดี
ขายดีเป็นให้
จ้า
ขายดี
ขายดีขายดี
อืมขายดีเป็นให้
คนซื้อก็ดีดี
คนซื้อก็มาดีดี
มาดีดีเขาเจ้ามาขึ้นมาปีใหม่
ปีใหม่มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดยังสิมาอีกหลาย
จ้ะ เจ้ามา เดี๋ยวเขาเจ้าจะมาอีก
ใส่กรอกใส่เกลือก็ขายดี
ขายดี
ปีใหม่มีแต่แนวขายดีๆ
ค่ะขายดีดีเงินในน้องทองในหน้าหนีไหนหนีปีใหม่
เออเอานี่คือคำอวยพร
ไหลมาคือน้ำคือทานนี่เด้อ
นี่คือคำอวยพรของแม่ค้าขายหม่ำ
จ้า ขายหม่ำขายใส่
ขายใส่กรอกตลาดแสงสังข์ทองอำเภอกุฉินารายณ์หรือบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์
จ้าผู้มาทายกะ ผู้มาทายกะให้
เอา สิกินแบนบ่ได้นี่
ร่ำรวย ใช่
บำรุง
กันเมื่อย
รสชาตินมอยู่บ่ล่ะ
อันนี้บ่
<laughs> บ่แล้วแบรนด์ผมเห็นโฆษณารสชาตินมนะ เอา
โฆษณาแบบ
ดึกเข้าไปเลย บำรุงร่างกาย เพื่อความสม
ยายต้องกินทุกมื้อมื้อละหก
เพื่อความสมบูรณ์
มื้อละหกสิบเจ้าของผู้ขายจ่ายมื้อละสามร้อย
หมายความว่าค่าน
ค่าเจ้าของนางขายซื้อกิน้เบิดมื้อละสามร้อย
โอ อยู่นี่นะ
แม่นกินผู้เดียวอยากหยังก็ซื้อมากิน
กิน กินบำรุงร่างกายนี่แหละอ๋ออย่างหยังก็กิน
ค่ะ อยากหยังก็กินกินนมแน่กินนั่นแน่กิน
โอ้ย สำบายแล้วอยากอะไรก็กิน
แต่ว่าจ้า อยากข้าวต้มขนมก็ซื้อมากิน
อยากอะไรก็กิน บ่ได้ยากเลย
บ่
อยากหยังกินหมด
เฮ็ดก็เฮ็ดเองกินก็กินเองใช้เอง
อืมเฮ็ดเองอันนี้ก็ได้ ห่อละสิบบาท
จ้าห่อละสิบบาททำเองกินเองขายเอง
ทำเอง มาขายเอง
ใช่
นักเลงพอ บ่ปากเลย
แซ่บ
<laughs> บ่
รสชาติกลมกล่อม
เฮ็ดเองขายเอง
เฮ็ดเองขายเอง
นักเลงพอ
แซ่บนักเลงพอ
เออ
ขายเบิดบ่เบิดคำเมื่อหกโมง
<laughs> เมื่อหกโมง
จ้า
อืม
ขายเบิดบ่เบิดคำเมื่อ อื่นเฮ็ดไหม
แต่ว่ากินแต่ละมื้อนี่บ่ต่ำกว่าสามร้อย
สามร้อยผู้เดียว
ค่านมค่า
ค่าลูกค่า
ซุปไก่ค่า
ไก่ค่าหยัง
ทุนแนว
ผู้เดียวใส่ผู้เดียวเบิดสามร้อยบ่เกี่ยวกับลูกกับผัว
<laughs> นั่งอยู่นี่นะ
จ้า
โอ้ยสะพอสมบูรณ์เนาะคุณแม่นี่
ซื้อให้เมื่อบ้าน เมื่อบ้านต่างหากเมื่อบ้านซื้อน้องหัวผู้เดียวสองร้อยก็ไป
เออ
ออมกินผู้เดียว
เออ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บกินเบิดผู้เดียว
กินหมดผู้เดียว
ออมแต่ผักนางเลิศแซ่บได้น้องวัว
เอา บ่อนผักอีเลิศบ่ ผักนางเลิศ <laughs> โอ้ห้องสุภาพดีเนาะ
ผักนางเลิศกันเอิ้นผัก กันกันเอิ้นผักชีมันบ่สุภาพ
มันบ่สุภาพ
เฒ่าแล้วต้องเอิ้นเขามีสุภาพ
ต้องเอิ้นสุภาพ เออ ผักนางเลิศ กำลังโดบอยู่ โอ้ย ยกโป้เลย
แถมก้อยแซ่บ
<laughs>
อยู่ในฮอดแมลงบ่ต้อง
อยู่ในฮอดมื้อแลง
บ่ต้องกินข้าวแลงอยู่ในฮอดแมลง
บ่ต้องกินข้าวแลง
จ้า
เอาขายดีเด้อ
ค่ะ
ขายดีเอา
ค่ะลำลำรวยๆเด้อ
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
ดีแห้งๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับปีใหม่
ค่ะ
อ่า
เป็นฮอดปีหกสิบแปดเด้อ
<laughs>
จะได้จักปี แม่ผู้ขายก็สิฮอดหกสิบแปด
ฮอดฮอดฮอด อืม เอาผู้ขายอั่น หมักแตงบักนั่นมาซื้อข้าวข้าวสารบ่ครับบ่
จ้าข้าวสารค่ะกับข้าวสำเร็จจ้า
โอ้ข้าวสาร กับข้าวสำเร็จเนาะ
แม่นค่ะ
ข้าวสารเรางามๆเลยจ้ะนี่
งาม
นิ่ม
คือผู้ไทย
<laughs> งามตลอดเด้จ้ะนี่ผักเผือกเรา นี่หมดอันนี้เขาเอิ้นผักหยังก็ผักจีนบ่หรือผักหยัง
กวางตุ้งฮ่องเต้จ้ะ
โอ้กวางตุ้งฮ่องเต้ป๊าดโธ่บ่แม่นธรรมดาตัวนี้
ฮ่องเต้ โอ้ย
กวางตุ้งฮ่องเต้อืมไม่ธรรมดานะครับ อยากได้ข้าวสาร
อันนี้ก็ผักตั้งโอ
ผักตังโอ
ตั้งโอตั้งโอบ่ค่อยมีดอกแถวเฮา
บ่อนบ่อนผัก ผักตั้งโอตั้งโอผมว่านึกว่าผักซี่ บ่แม่นเนาะผักตั้งโอเนาะ
ตั้งโอจ้ะ
ผักตั้งโอ โอ้ซื้อไหม
ตั้งโอ
อืมตั้งโอ อืม
พักเมืองจีนพุ่นล่ะ
ทางเมืองจีน
ฮ่องเต้ก็มาจากเมือง
เอ้ฮ่องเต้ก็มาในเมืองจีนเอา
กวางตุ้งฮ่องเต้
ขายดีเด้อขายดีเด้อครับ ขายดีได้ไหมค่ะ ครับ สดชื่นแล้วแม่นบ่
ค่ะสดชื่นแล้วไม่ตายแล้ว
<laughs> สดชื่นแล้ว
จ้า
สดชื่นแล้วสดชื่นแล้ว
ได้กินแล้วสดชื่นแล้วคือจังพักถือน้ำ
อืมสดชื่นแล้ว คุณยายเนื้อแห้งคือเก่าเนาะ
จ้า
แปดสิบคือเก่าเนาะ โอ้แปดสิบคือเก่าเด้อของคุณยาย เนื้อแห้งเหมือนเดิม ฮะ ขายหมดแล้ว เหลือแต่เจ้าของบ่นี่ ของปลาของอย่างในร้านนี่ อืม สิ
<laughs>
<laughs> เป็นของปลาของเราที่เป็นพวกเห็ดพวก แมงต่างๆแต่ว่ามื้อนี้หมดแล้ว ผมมาซ่ามื้อนี้ขายดีมันใกล้ปีใหม่ เอามื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดก็เหลือหลายมื้อได้นี่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดแห่งที่ขายดี เตรียมมาหลายๆเด้อ อืม มื้อนี้เหลือแต่เจ้าของ โพโลมื้อนี้ อืมคุณคุณยายว่าขายบ่เจ้าของเพิ่นว่า นี่นะ
ก็สิขายอยู่แม่ค่ะ
คันมีผู้ซื้อขายอยู่แม่ค้าก็ได้ติ
จ้า
ถ้ามีคนซื้อก็จะขายอยู่ เนื้อแห้งเด้อของคุณยายนี่
เนื้อแห้งเนื้อแห้ง
เนื้อหมูเอ่อเนื้องัวแปดร้อย
เนื้อหมูเจ็ดร้อยจ้ะ
เนื้อหมูเจ็ดร้อย ศูนย์เก้าแปด สองศูนย์สามเก้าเจ็ดหกสี่ สั่งได้
ค่ะ
ส่งให้ได้บ่คุณยาย
คันได้ที่อยู่ก็ส่งให้ได้อยู่
โอ้คันคันหูจักที่อยู่ก็ส่งให้ได้ ส่งให้ได้ งามๆเลยครับเคยซื้ออยู่ครับแซ่บได้นี่ของคุณยาย ขายดีได้อคุณยายเด้อ
จ้า
ครับโอ้คุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณยายขายเนื้อแห้งนะครับอืมเนื้อแห้ง ขายดีตลอด มีขายทุกวันบ่ครับบ่ มีทุกวัน บ่มีวันหยุดเลย มีทุกวัน ไม่มีวันหยุด โอ้ติดต่อเบอร์โทรได้ถ้าสนใจเอาคุณยายโฆษณาเลย
<laughs> อ่าบ่เห็นอยู่ตลาดนี่ก็คือโทรหาแล้วก็เอามาส่งให้ได้ค่ะ
โอ้
หน้าที่ส่งก็เอาไปส่งให้ได้
คุณแม่สมพงษ์ภูงามดาวนี่บ่ครับ
จ้า
เอามาแต่ย่างตลาดบ่ครับภูงามดาว
จ้าปู่เป็นคนยังเป็นคนกาฬสินธุ์จ้ะ บ้านดอนยะนาง
เอา อยู่บ้านดอนยานางบ่
ปู่อยู่บ้านดอนยะนาง
โอ้ปูบ่
เพิ่นเป็นตำรวจแต่เก่า
โอ้ ผมอยู่บ้านดอนยานางเด้
บ้านดอนยะนางบ้านเกิด
ผมผู้สีเขียวเด้
บ่ค่ะ
ผมอยู่บ้านดอนยานางเลย
อันนี้กับปู่แล้วก็อยู่บ้านดอนยะนาง
ลูก ลูกไม่อ่อนผม แต่ว่าเราเสียแล้วไม่อ่อน
อัน แต่ว่าพี่น้องเรานั่นมาอยู่บ้านที่หยังอันใกล้ๆทั้งอันโรงแป้งนั่นแหละค่ะ
บ้านน้อยบ้านเมาบ้าน
บ้านบ้านน้อยหยังผู้นี้
ปอแดง บ้านปอแดงบ้านหยังบูแถวนี่
จ้าน้องชายเพิ่นมาอยู่แต่เพิ่นต้นกำเนิดเพิ่นเลยเกิดอยู่บ้านดอนยะนาง
โอ้ ดอนยานาง
จ้า
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ คันบ่
พ่อใหญ่
คันบ่เห็นก็โทรมาเบอร์
จ้า
ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด หก สี่
จ้า
สิไปส่งให้
ค่ะคัน
ถ้าอยู่ไกลก็ต่างจังหวัดก็สิส่งเคอรี่
มาตลาดนี่บ่ทันบ่เห็น
อืม อืม
กะโทษนี่แหละก็เอามาส่งได้ค่ะ
โทรเบอร์นี้เอามาส่งได้
จ้า
เพราะว่ามีอยู่ตลอดเนาะ
จ้ามีตลอด
มีทุกวันเด้อเนื้อแห้งคุณยายเด้อ มีทุกวัน
เพราะว่าจะถ้าลงมาตลาดมันจะเป็นช่วงบ่ายไหมค่ะช่วงเขาจะตลาด
โอนก็ได้บ่คุณยายโอนก็ได้สแกนก็ได้บ่
ได้เยอะค่ะ
โอ้ได้คือกันเนาะ
ค่ะ
โอ้นะครับเอาได้มาเด้อบริการ คุณยายบริการ ได้ทุกแนวครับเอา เป็นแผ่นกับอันใดแซ่บคุณยาย
ปรุงหม้อเดียวกันค่ะ
บ่อนที่ไปป้อนหลานนี่ผมสิเอาเนาะ
อัน แล้วแต่พ่อจะเอาแบบแบบไหนอันว่ามันยำยากก็เอาเอาเป็นแผ่นดีกว่า แต่ว่านี่มันก็พลอยอยู่เลยค่ะ
ตัวนี้ ผมสิซื้อซอยยายแต่ว่า
เป็นเป็นนี่มันก็พลอย
แต่ว่าโอนได้เนาะโอนได้เนาะยายเนาะ
คนมันต้องตัวนี้
ผมสิโอนให้นะเออเดี๋ยวผมยังสิโอนให้เด้อ
จ้า
เดี๋ยวผมผมถ่ายแล้วผมเดี๋ยวคุณยายได้เอา
จ้าจ้าจ้า
เอาจักร้อยหนึ่ง
จ้าเดี๋ยวจัดให้
เอาแบบใดเนาะบัดนี้เอาเป็นแผ่นหรือเป็นอะไรเนาะ เอาเป็นนี่นะผมผมเอาตัวนี้ละ
อัน เพิ่นเพิ่นเอาไปกินเดียวก่อนนะเพิ่นเอาเป็นริ้วจ้ะ
เพิ่น เพิ่นทอดยาก
บ่เอาจังเอาจังซี่ซะจังสัก
แม่บ้านผม บ่อันเป็นนี่เพิ่นทอดเพิ่นใหม่นะเพิ่นทอดนะ อันนี้เพิ่นทอดบ่ใหม่
อย่าเฮ็ดไฟแห้ง เฮ็ดไฟนอน
เอาตัวนี้ดีกว่าเอาเป็นนี่เด้อ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งไว้ผมเด้อผมสิโอนให้เด้อ
จ้าจ้า
ร้อยหนึ่งเด้อคุณยายเด้อ
จ้า
ร้อยบาท
พอเอาติดมันจังซี่อยู่บ่
เอาร้อย
ถ้าติดมันนี่มันมันมันจะมีอันหยาบเดี๋ยวจะเลือกให้จะจะเลือกให้มันจังจะได้บ่หยาบจ้า
มันเป็นมัน อืมอันบ่ติดมันก็ได้เพราะไปป้อนหลานนั่นไหม
ติดมันก็ได้อยู่
อืม
สิเลือกค่อยๆให้
เออเอาเอาไว้พอยให้ได้ยายเด้อ
จ้าเพราะว่าอาจสิเลือกเนื้อสันให้
เอาร้อยหนึ่งเด้อ
จ้าจ้า
เอาเรียกไว้เลยร้อยหนึ่งเดี๋ยวผมจะดี
จ้า
ผมที่โอนให้เนี่ยบัญชีนี่เนาะ
จ้าขอบคุณตัวนี้จ้า
ครับครับ
อันนี้เบอร์โทรซื่อๆ
อืม เอาเดี๋ยวจังมาเนาะเดี๋ยวผมถ่ายแล้วจังนี้มาโอนให้เด้อ
จ้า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  จ้าจ้า
ร้อยหนึ่ง
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเด้อ
จ้าค่ะ
โอ้
มากมาก
ไปซื้อประจำครับแซ่บเด้อของคุณยายนี่ ครับครับโอ้ครับครับครับ อืมใกล้ปีใหม่เราขายดีตลอดสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ขายดีตลอดเลย พวกผักพวกเห็ดนี่คือเก่าเลยอ่ะ
จ้าจ้า
ประเภทนี้ห้าสิบบาท ขายดีตลอด
ห้าสิบบาทจ้าห้าสิบบาทบ่เห็นหน้าเห็นตาโดนแล้วเนาะ
เพราะว่าขาย อืม ขายอยู่นี่ประจำบ่ได้ไปไส
จ้าบ่ได้ไปไสค่ะ
อืมตื่นขึ้นมา
ท่านลาสงกรานต์อยู่จ้า
ตื่นขึ้นมาก็มาอยู่นี่ล่ะ
จ้า
จนฮอดค่ำบริการพี่น้องอยู่นี่เด้อ
จ้า
อยากได้เห็ดบดเห็ดนี่แหละครับบักพริกสิมาสองคนเนี่ยนี่สิมาผู้สองคนผู้นี้อยู่เบื้องหลังเนี่ยผู้ให้บักพริกอยู่นี่
มีเป็นแรกแบบนี้จ้า
อยู่เบื้องหลังเนี่ย <laughs> เออเบื้องหลังเบื้องหลัง
ตามีใบบักกูดไหม บ่มี มีจ้ามีแต่
หมดแล้ว
ตะไคร้
โอ้หมดแล้วใบบักกูดหมดเหลือแต่ผักอีตูหลายอยู่เนาะผักอีตูใบกะเพรามีหลายแนวกันแล้วอยู่นี่เออมืออื่นพุ่นละพรุ่งนี้พุ่นละเอาขายดีตลอดเด้อร้านนี้เด้อเอาอยู่นี่แหละครับ
จ้าขายดีจ้า
อ่าอยู่หลังเซเว่นเด้อตลาดแสงสังข์ทองอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสิอยู่แสอยู่อยู่หลังเซเว่นเขามาจะเห็นนะครับร้านบักใหญ่ดอกแผงใหญ่ๆๆๆนี่ล่ะ
จ้า ค่ะ ร้านยายสันจ้า
นะ
ร้านยายสันทัดค่ะ
โอ้ยายสันเนาะ
สันทัดค่ะ
โอ้
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆคือกันจ้า
ครับกำลังซื้อกันอยู่แม่นยังหัวแดงหัวขาวเอาอยู่นอกหมู่ซะนี่ไหมอยู่นอกๆพี่บอกครับ
ข้างนอก
มาอยู่นอกๆกันเลยโอ้อยู่นอกหมู่
น้ำยานางสมุนไพรจ้า
ฮะ
น้ำสมุนไพรใบยะนาง
โอ้ใบยะนางเป็นน้ำสมุนไพร
จ้า
อันนั้นมีอันเดียวบ่นั่นบ่
ผมมีกล่องหนึ่งจ้า
มีกล่องเดียว
จ้า
กล่องจักบาทเหรอครับ
สิบบาทจ้าซื้อซอย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาให้เด้อสิบบาทของพระขมนะบ่
สิบสี่สิบ
เฮ็ดสี่สิบพระขมเด้อผมผมทายจบตรงนี้คนจะมาเอาให้เด้อ
จ้าไปถึงดูเนาะ
ใส่ถุงไว้ผมก็ได้อันนี้แม่นหยังนี่
ผักขั้นจ้า
โอ้บักท่านอืมเอาใส่ถุงไว้ก็ได้จ่ายเงินไว้ก่อนเนาะ
จ้า
เบิ่งกันนะเอา
คุณหลายๆ
ครับแม่นบ่น่ะครบบ่
แม่นอยู่จ้าสิบบาท
มาสั่นมาเอามาให้ผมก็ได้หามันลืมเอากันมีมีเท่านี้เห็นบ่นี่
จ้ามีเท่านั้น
กันมีอีกสิเอาอีกแล้วพักผมอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะ
ร้านอยู่มุมขายดีขนาดนี้อาหารสำเร็จ ขายดีไปตลอดเลย แซ่บบ่ผู้ซื้อ
แซ่บค่ะ
ผู้แซ่บเนาะ
ซื้อทุกมื้อเลยค่ะเจ้า
เอาขาประจำเลยบ่
แม่นค่ะ
ขาประจำ ต้องเฮ็ดซุมื้อนี้ตลาดเช้าก็เฮ็ดมันบ่ครับบ่ โอ้มีตลาดแลง แกงผักขี้เหล็กมีหมดอยู่นี่เอาแซ่บ รับประกันเนาะผู้ซื้อ
แม่นค่ะรับประกันค่ะมา
เพราะว่าขาประจำเนาะผู้ซื้อ
มาบ่ทันเพิ่นก็หมดล่ะค่ะ
โอ้บ่ทันก็หมด
เจ้านี้ เจ้าเก่าแก่หลายปีแล้วขาประจำขอบคุณค่ะ
ประสบการณ์การเฮ็ดอาหารนี่ บ่แม่นธรรมดา ไม่ธรรมดา กำลังขาย ขายดีเลยนี่แซ่บเลยนี่ แซ่บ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  โอ้มัดใหญ่ๆนี่มัดเท่าไหร่ผักขี้ใหญ่คักเลยนี่
จ้าปลูกเองจ้า มัดใหญ่ๆเลยจ้า มัดละเศร้าจ้า
มัดละสามบาท ยี่สิบก็ได้บ่เพิ่นต่อยี่สิบ เพิ่นต่อยี่สิบได้บ่
ยี่สิบก็ขายค่ะ
ยี่สิบก็ขาย ปองปองเอ็งแป้งมางามแท้นี่
จ้า
เอาเอาเลยครับ
สามมัดเศร้าเอาเลยจ้า
ผักนอก
สิบบาท
มาละสิบบาทผักนอก
เอาเลยลูก
ผักนอกสิบบาท บ่ไปใส่จักเทื่อขายตลอดประจำ คุณแม่เพิ่นขายประเภทนี้เด้อใส่กรอกอันสุกแล้วก็มีเนาะ ขอละสิบบาทบ่ครับบ่
ไม่ไม่ละยี่สิบเป็นพอ
โอ้ขอละสิบบาทไม่เห็นเป็นสองขอ อบให้เรียบร้อยนั่นเตาอบเห็นอยู่ เตาอบ สมงัวสมหมูก็มี มีหมดบาดนี่ อืม หมดแล้วบาดนี้ ตลาดแสงสังทอง หมดแล้วนี่ มาได้ครับปีใหม่ ฟ้าวมาเอา อาหารหลายๆตลาดแสงสังทองเนาะ ปีใหม่เตรียมไว้พี่น้องนะครับเด้อ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดนี่ อีกสี่ห้ามื้อตลาดแสงสังทองต้อนรับพี่น้องเสมอเด้อ ใส่กรอกกับแก้มแหนมหมูกับแก้ม เอาไปแก้มครับปีใหม่ แซ่บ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  อืม อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค่ะ จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้แหละครับเอา พี่น้องมากอะบ่ผิดหวังนะครับตลาดนี่ นะครับจะมีตลอดเลยอืมเอา ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ ทายมากอะหมดตลาดนะครับ อีกมุมหนึงบ่ได้ไปครับเพิ่นเปิดเพลงเลยบ่ได้ไป ติดลิขสิทธิ์เพลงผมเข้าบ่ได้ นะครับมุม อ่าทางผลไม้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ